เอาแล้วมีการแย่งกันครับผม ตอนนี้คือผมน่าจะได้เลือกก่อนถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เลือกซะก่อนนะอ้าวเรียบร้อยหึมคนไทยด้วยนี่หว่า เอาไงดี เอาไงดี ไม่รู้ไม่สนได้เลือกก่อนเลือกเลยนะครับผมนะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะฮะก็ ตัว Teemo เสียใจนะครับผม <laughs> ไม่รู้ได้เลือกก่อนนะครับผมนะโอเคซึ่งหลายๆคนอยากให้ผมเล่นตัวนี้มากนะครับผมนะคือแบบมันเป็นตัวที่ เขาเรียกคนเขาฮิตมากนะครับผมฮิตมากคือกว่าจะได้เล่นแต่ละรอบคือบอกเลยว่า ยากมากๆนะครับผมตัวนี้คือแบบ ต้องดวงจริงๆอะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เลือกนะฮะโอ้ฝั่งตรงข้ามมีเคนเน่นไอ้เหี้ยแม่งตัวโกงฮะตัว โอ พี โอ้ใครมีเคนเน่นในทีมนี่บอกเลยโอกาสชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมบอกไว้ก่อนแม่งตัวโกงที่หมายเมื่อไหร่จะ nerf วะโอ้โหบ่นยาวยิ่งหมายตัวนี้ เฮ้ยไม่เอาไม่แลก ไม่เอาไม่แลก โอเคหลังจากบ่นมานานนะครับผมนะก็เริ่มเกมสักทีนะครับผมนะฮะตัว Teemo นะฮะผมบอกไว้เลยนะครับผมนะถ้าทีมไม่มีตัวยืนแบบดีๆอ่ะหรือว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันโง่อะไรอย่างงี้ก็สามารถเล่นได้นะแต่ว่าเจอทีมฝั่งตรงข้ามแบบล้วงยับนี่คือแบบเขาเรียกตัว all in ป่ะเขาเรียกว่าอะไรตัวที่แบบมันโถมเข้ามาเรื่อยๆอ่ะเออแม่งตัวแม่งเสียเปรียบมาก ผมเจอเคนเน่น top เหรอ ไหวครับผมต้นเกมเราบวกไหวฮะมาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้โห โอเคแลกอยู่ไอ้สัตว์เลยแต่เสีย first blood ไม่เป็นไรก็ห่างกันไม่กี่บาทแหละ <laughs> ก็อ้างกู โอ้โห ซึ่งตัวนี้สามารถเล่นได้ตำแหน่ง top แล้วก็ mid lane นะครับผมนะฮะ โอเค ผมขอบ่นตัวนี้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบถ้าใครเล่นไม่เป็นนะคือแบบมันจะเป็นตัวที่แบบโง่มากเลยนะฮะคือแบบ เป็นมะเร็งตัวที่สองเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ คือแบบไร้ประโยชน์สุดๆผมบอกไว้เลย skill หากินของตัวนี้นะครับผมนะฮะสำหรับสายผมนะผมแนะนำเป็น skill หนึ่งเลยนะครับผมนะแบบวิ่งไล่ยิงนะฮะสำหรับใครที่แบบ สายวางแผนวางกับดักวางเห็ดก็มันไม่ใช่แนวผมวะผมมันสาย berserk ลุยอย่างเดียวแล้วผม แต่วันนี้ผมจะไปเล่นแบบสายวางกับดักให้ดูกันแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าจุดหากินตัวของตัวนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ทำให้ตัวนี้แบบ character ป่ะโดดเด่นเลยก็คือวางเห็ดของมันนั่นเองนะครับผมนะวางกับดักนะวางเห็ด โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบลองวางกับดักแบบสายใจเย็นดูเออเล่นตัวนี้มันต้องใจเย็นๆนะครับผมนะใจเย็นๆใครที่แบบวางเห็ดต้องล่อคอยล่อให้ศัตรูเดินเข้ามาอะไรประมาณนี้นะเออมันต้องคิดนะครับตัวนี้คือผมไม่ค่อยเหมาะกับตัวแบบ แค่สมองวะไอ้เฮ้ อ่านี่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่านี่ไงนี่ไงโดนกับดักกูโดนเห็ดกูเรียบร้อย เอาละ วางเห็ดก่อนกูวางขายเห็ดนะครับผม เนี่ยครับว่าผมก็จะพยายามแบบล่อให้มันมาครับผมเนี่ยอ่ามันมาแล้วมันมีอันติมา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 โอ้โห ไม่มาวะ กุ๊ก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  เหี้ยอะไรกูเนี่ย ผมบัฟกลับบ้านซื้อของกันนะ โอ้โหมันไม่มา โอเคเราวางเสริมเห็ดต่อครับผมเดี๋ยวมันมาแน่มันมีอันติครับผมนั่นไงมาแล้วโอ้ อะไรอะไรแข็ง เออไม่ใช่แข็งดิกดผิดกดอีกไหน เออเดี๋ยวผมนะคือมันต้องเล่นแบบใจเย็นๆมากนะคือแบบค่อยๆวางเห็ดแล้วก็ล่อให้ศัตรูเดินมานะครับผมนะนี่ก็เป็นเทคนิคในการเล่นของตัวนี้ คือแบบใครที่เล่นแบบตำแหน่งป่าหรือว่าโอลาฟหรือตัวแบบสายลุยอย่างเช่น นาซัตอะไรเงี้ยสายลุยคือผมบอกเลยมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้นะเออ ไอ้พวกนั้นที่เราเล่นมันต้องแบบขาลุยอย่างเดียวนะตัวนี้มันต้องแบบเล่น safe safe คิดวางแผนนะครับผมตัวนี้ ผมลงมาแกงล่างดีกว่า โอ้ยเชี่ยฝั่งตรงข้ามมีมังกรสองตัวดีกว่า เคนเน่นก็อยู่โหทีมฝั่งตรงข้ามนี่คือ teamfight มันอย่างสวยฮะบอกว่าเลยถ้ามัน combo ดีๆนะเฮ้ย เฮ้ยทีมเราสวยกว่าเฮ้ย มาดิ สวยไม่ได้คิวสักตัวมังกร ฉีดยาตาบอดไป เออตายปะน่ะ โอ้โหไม่ตายโอ้โหผมเกือบตาย มังกรไม่ตายเหรอเมื่อกี้มัน พิษผมไม่แรงเหรอน่าจะกด ignite นะเมื่อกี้มังกรอะไรก็ได้มา คลิปนี้อาจจะงงหน่อยนะมังกรเยอะมาก โอเคผมวางกับดักหุ้ยกินด้วย วางกับดัก โอเค โอเคค่อยๆวางกับดักไปครับผมวางเห็ดวางเห็ดครับผม โอเค สำหรับคลิปต่อไปนะใครที่อยากให้ผมเล่น Teemo แบบสายลุยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะฮะจะไม่เน้นแบบ ulti ละจะไม่เน้นวางเห็ดละผม warp รอมก่อน มาดิครับมาดิครับคลิปมองเห็นละเอ้ยอย่าอย่ามาโดนเอ้ยเคลียร์คลิปก่อน โอ้โห มันลงกลางไอ้เหี้ยมันมันไม่ติดกับผมแล้วว่ะ โอ้มันไปกลางกันนะเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีใครสักคนที่มาผมขอวางเห็ดไว้เยอะๆก่อนแล้วกันเอ้ยตรงนี้มุมนี้สวยห้าลูกเอ้ยหกลูกเจ็ดลูกดิ มาดิ ผมต้องมีใครมาสักคนอะ วาร์ปรอโอ้ไม่มีใครมาจริงเหรอวะ เอ้ยเคนเน่นเคนเน่น มากุ๊ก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 ทำเป็นทำเป็นหนีทำเป็นหนีครับผมทำเป็นหนีหลอกมันหลอกมันหลอกให้มันตายใจฮะ ทำเป็นเคลียร์คลิป มามามากุ๊ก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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแฟดหนีอ้าวเรียบร้อยกดแข็งด้วยเออเรียบร้อยโอ้โหเจ็ดลูกโดนไปครึ่งหลอดเป็นไงหนีไปไหนล่ะหนีไปไหนล่ะโอ้โหเรียบร้อยแตกไอ้นี่ขนาดแบบต้นเกมอยู่นะ late game เฮ้ยไอ้เชี่ยมังกรมาโอ้ โอ้ยเมื่อกี้ผมได้อยู่นิ่งๆไอ้สัตว์เอ้ยอย่า ตี บางเหตุดักเฮ้ยไอ้เหี้ยปลาไหลไอ้สัตว์โอ้เรียบร้อย โอ้ทีมแม่งเดินช้าอย่างวะอืมโทษทีมแล้วกู เฮ้ยมังกรในร่างเกิดนะเดี๋ยวผมกลับบ้านซื้อของแล้วก็ไปแก๊ง ชิบหายแล้วป่าเราตาย ลงไปเพื่อน โอ้ยมันไปนู่นหมดแล้วผมรอป่าเกิดผมวางกับดักตรงนี้รอแล้วกัน มาช่องแคบตรงนี้แหละช่องแคบบรณะผมบอกไว้เลย ตายกูบอกเลยว่าตาย รอผมรอรอคูดาวฮะ วินวอล์กรอครับผม ปักหัวด้วยแหละเผื่อมีใครทุ่มตรงนั้นนะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกครับผมตอนนี้ เดี๋ยวมันต้องมีใครผ่านมาเอ้ยเอ้ยไอ้มังกร วอดไว้วอดไว้ครับผม เฮ้ยเซราฟีนคนไทยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ร่วมแจมหัวล่อมาสวยเพื่อนโอ้โหช่องแคบตรงนี้เฮ้ยมาเฮ้ยโอ้มังกรโดนสวยอุ้ยเซราฟีนอันติล่อมเดินมาโหยไม่โอ้สวยสวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเมื่อกี้ทีมมันแบบ สแกนวอร์ดมาเฮียมันแสนรู้อีกไอ้เฮ้ย โอ้แต่ไม่เป็นไรนะได้คิวอยู่เมื่อกี้ หลอกล่อได้คนหนึ่งโอ้เมื่อกี้เซราฟีนสวยแล้วนะคือแบบอะไรว่าอันติ ให้มันเดินมาทางเห็ดผมอะ เฮ้ยผมวางต่อผมวางต่อ <laughs> มัน ผมขอกลับบ้านไปเติมมานาก่อนได้ไหม โอเค ไม่ใครเดินมาไหม สี่ห้าลูกตรงนั้นเอ้ยเซราเซราฟีนเราเป็นงานนั้นมันเขาเรียกว่ามัน มันอยากเล่น Teemo อ่ะ <laughs> แต่ผมได้เลือกก่อนดูมันล่อคนให้มาโดนเหตุผมเว้ยดีวะ เนี่ยดูมันวับล่อกันสองคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปเติมเห็ดต่อไปเติมเห็ดต่อวางขายต่อเห็ดขายดีเห็ดขายดีเฮ้ยมาแล้วอู้อู้ อู้ตายหมดอู้ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เลือดโลหมดเลย โอ้เซราฟีนอย่างสวยเมื่อกี้ เออ โอ้ตายหมดโอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้เติมเห็ดเลยผมอยากจะเติมเห็ดก่อนแล้วกันนี้ ผมชอบแค่มะละกาบอกเลย อร่อยห่อฮะช็อตเมื่อกี้เห็ดมันขายดีที่หมายเลยหมดเกลี้ยงฮะห้าหกอันเมื่อกี้ โอเคเรามามุมนี้กันต่อดีกว่าหนึ่งเคชิปรอครับผมมุมนี้ มุมเมื่อกี้มันน่าจะแบบรู้แล้วครับผมนะฮะเขาเรียกว่ารู้ทันละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค จังหวะรอคุณดาวก็เชื่อเพื่อนตีบอลลอนหน่อยก็ดีครับผม แต่ละฟีนมันไม่ไปไหนเลยมันรอมันรออติ อุ้ยโอ้โหเฮียเด้งไปอยู่ฝั่งนู้นอีก มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดลูก ลูกที่แปดไปตรงกลางโหยังสวยมามาผมรอครับผมรอผมรอ มันเอ้ยอยากให้จีนมาวางแถบตรงนี้ด้วยว่ะเฮ้ย โอ้โห ให้จีนมาวางแถบตรงนี้ด้วยผมว่าเท่นะเอ้ยจีนมาจีนมาวางแถบเพื่อน วางแถบ มึงไม่วางแถบวะ โอ้โหจีนไม่วางแถบมันไปวางเพี้ยอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยถอยถอยมาถอยมา รอมันติดกับดักกูเอ้ยสวยจินเออนั่นแหละเฮ้ยมันมามันมามันมา เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนมันคิดว่ามันกำลังมันกำลังได้เปรียบวิ่งมาเอซีโอ้ตายเลย มา โอ้โหไอ้เควิ่งเข้ามาแค่ตัวเดียวไอ้ไอ้ดีจริงมันวิ่งเข้ามาตายเลยสกิดทีเดียวฮะ โอ้โห โอ้เตะเห็ดเหลือตั้งเยอะเลยเมื่อกี้ โอ้โหมันไม่เป็นไรพลาดไม่ใช่พลาดดิก็เลยนะ มันวิ่งมาตัวเดียวอะเอาไงได้อะ จบดีกว่าฮะผมเล่นในแรงครับผมมีโอกาสจบรีบจบเดี๋ยวทีมด่ามันติดเล่นไม่ดีครับผม ขามัน เออเอาได้คิวด้วย โอเคนะฮะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็น่าจะจบแล้วนะครับผมนะก็เป็นการเล่นตีมี่แบบวางสายวางกับดักนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบอยากให้ผมเล่นตีมี่ไม่ใช่ตีมี่ Teemo ไอ้แต่ตีมี่อาวีนะครับผมนะ แบบสายลุยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมบาย